สวัสดีครับวันนี้พบกับ ATV ราชบุรีครับผม อันนี้จะเป็น New Fox นะครับ 2024 ครับผม ลูกค้าได้จ่ายเงินไปครบหมดแล้วนะครับ มาครับ มาดูครับ ตัวนี้จะเป็น Full Option เลยนะครับ <coughs> Option มาเต็มเลยครับ ลูกค้าบอกว่าจัดให้เต็มเลยครับ เป็นสปอตไลท์ครับ 245 step อลูมิเนียมครับ ยาว 50 เซนครับผม กันความร้อนได้อย่างดีครับ แล้วก็มาพร้อม winch ครับ เป็น body ใหญ่นะครับ เกียร์ออโต้ครับผม แล้วก็มาพร้อมกับกล่องหลังครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 5,500 นะครับ ครับผม ดูภายในรอบคัน ครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัว เสียบพ่วงท้ายครับ กันน้ำได้ครับนี่ ครับผมดู ครับ ความหล่อความสดครับ อันนี้ เคลือบเงาให้แล้วครับกำลังจะไปตัดส่งครับ ที่จังหวัดราชบุรีจอมบึงครับผม ลูกค้าอยู่จังหวัดนนท์ครับ มาซื้อบ้านที่จังหวัดราชบุรีครับผม เป็นตัววินนะครับ แล้วก็นี่ เป็นเกียร์ครับ เกียร์มือด้านบนครับ กุญแจ2ดอก รีโมท2อันครับ สตาร์ทรีโมทได้ครับผม ครับ ลูกค้าจ่ายตังค์มาครบแล้วครับ ประมาณ3เดือนที่แล้วแล้วครับพอดีบ้านเพิ่งสร้างเสร็จครับ นี่ครับผม กระจกมองข้างครับ ติดให้เรียบร้อยครับ นี่เกียร์บน จบจบนี่ครับนี่ ระบายความร้อนครับ เกียร์นี่ครับผมรอๆเลยครับ ชุดนี้จบอยู่ที่ประมาณ 90,000 กว่าบาทครับ เกือบแสนครับ ออปชั่นตัดเต็ม ครับ แล้วกล่องหลังก็เป็นใบใหญ่ๆเลยครับ สามารถพิงได้ด้วยครับนี่ครับ พักเท้า อันใหญ่ๆเลยครับ โซ่นี่ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ 530 ครับผม ไว้ฉุดกระชากครับ กำลังเหลือๆครับ มาพร้อมกับหัวบอลเลย นี่หล่อๆเลยครับ อันนี้รถใหม่ป้ายแดงนะครับ อันนี้ลูกค้าซื้อเงินสดนะครับ ครับผมครับ